เบาไม่ต้องรีบโชดมานี่โชดไม่ต้องไปนู่นหรอกมาเข้านี่
เหมือนมึงลนอะ
มาเข้านี่ ไม่ไปหรอกนะ
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
มึงใจเย็นดิที่ผาย
อัด อัดตะพึดเลย
ปล่อยมันมันหมดให้มันหมดแรงไปเลยปล่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปล่อยมัน
ไหวใหญ่นี่หว่า
ใหญ่ใหญ่หมูหัวใต้คาง
ไม่ต้องรีบปล่อยมันปล่อยมันไม่ต้องรีบ โทรศัพท์หามันโทษ
มาถอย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 มาเพิ่มถอยมา
ปล่อยมัน จับเลยปึ๊ก
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อือห
สิบสิบโลื
อ
สิบได้
อือหือได้ว่ะ
เบ็ดเบ็ดเบ็ดวางเบ็ดกดไว้เบ็ดลงกดเบ็ดลง
เบ็ดเบ็ดเบ็ดน้องเบ็ด
กดเบ็ดลงเอาคันเบ็ดลง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งอย่าเพิ่ง
ตัวล่างพี่
เฮ้ยพี่ชอบท่านท่านนี่เลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอยู่เฉยอยู่เฉยก่อน โอ้ยติดงี้ไม่หลุดหรอกเฮียติดกระโดงหลัง
บ้าเข้าแก้ม
สองตัวเลย
สามตัว
สองตัว
โดนหลุดมาเที่ยวหนึ่ง
อ๋อสองตัว
ไอ้ชี้ล้า
ใต้คางตัวกระโดงหลังตัวไม่มีหลุดอะบอกเลยยังไงก็ไม่มีหลุดตัวเนี้ย เหยียบห่างให้
อ่ะ
เพื่อนดึงนี่หลุดยังวะ
มาเบ็ดมัน เหลืออีกตัวพี่
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยสามตัวไม่มีหลุดยังไงก็ไม่มีหลุด
อ่ะยกปลาดิยกปลาดิ
เฮ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยกไปนู่น
ยกปลาดิ
ยกไปไปไว้นู่น
ยกไปไหน
เพิ่งยกปลาดิ
ให้ปื้มยกไปนู่น
ให้ปุ้มยกไปไง
อันนี้เบ็ดเดี๋ยวกูถือให้มานี่มานี่มานี่
นี่ให้มันแบกปลาไป
อ่ะยกปลาดิ ยกปลาโชว์ดิ
นั่นได้ไปข้างนู่นอ่ะ
แป๊บนึงดิยกยังไงวะ
อุ้มอ่ะอุ้มอ่ะอุ้มปลาอุ้มปลาโชว์ดิ
เตอร์ช่วยอุ้มมัน
ไม่เป็น
หนักไง
เตอร์ช่วยอุ้มมัน
พี่หาย
ไปเหี้ยไปนู่นไปนู่นเลยไป ไปไปนู่นเลยนู่นไอ้เหี้ย
<laughs> พี่อุ้มปลาแทนมาหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวหล่นน้ำ ยังไงก็ไม่มีหลุดไอ้เหี้ยตัวเนี้ย
โหเป็นไง ยอดครับ ไม่อยากเห็นหน้ามึงหลบไป
อ่าแล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่
เฮ้ยโอ้
ไม่เป็นไร
ไอ้เฮียนี่โดนอีกแล้ว
บอกแล้วมันหลุดจากกูไป
เดี๋ยวเดี๋ยววางวางขั้นไปก่อนแป๊บ
ก็ที่กูบอกมึงจำได้ปะ ที่กูบอกเมื่อกี้นะ
เออ ก็ตอนแรกกูโดนอยู่ แล้วมันก็ก็เนี่ยตัวเบ็ดมันเล็กไงไปดูไปดูช่วยมันก่อนดิ เบอร์สามมาดิ ใหญ่แน่วะ ใหญ่แน่วะ อยู่ไหนละอยู่ไหนละ ไอ้น้องมันโดนอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ไม่ต้องแล้วจ้ะ
ให้
เอ๊ะมันบอกไม่ต้องไม่ต้อง
ให้ ให้มันเล่นให้ได้เลย
ป่าเลยวะ
ค่อยๆเล่นไว้ค่อยๆเล่น
เฮ้ยมันตื้อนานจังวะ
ปลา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 
มันตื้อนานยังวะ
เออ โดนตรงไหน
ไม่รู้
สายปะ ไอ้บึกปะไอ้บึกหรือสวายถ้าสวายเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วนะ
ป่าเลยวะ
ค่อยๆเล่นเล่นไปเรื่อยๆเล่น
เฮ้ยมานี่แล้วมานี่แล้ว
ไม่มันอยู่ตรงเนี้ย
เออก็บอกมันมานี่แล้วเน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยบึกปะเนี่ย
เฮ้ยตื้อตื้อเรื่อยๆเลยว่ะ
นิ่งเลยไง เออมันตื้อมันไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
มันง้างไม่ขึ้นอ่ะ แล้วออกแล้ว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ของใหญ่พี่ ตื้ออย่างเดียวเลย
รถถังปะเนี่ย
ค่อยๆเล่นพี่ค่อยๆเล่น
ดูแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอ้าขึ้นแล้วอัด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 
มานี่แล้วมานี่แล้ว
เออเอาไปโอ้ปลามานี่ห่ามันวิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ย
ออกแล้วไอ้เหี้ย
ใส่หน้าเท่าไหร่
ฮะ
ใส่หน้าเท่าไหร่
แปดสิบ
เออใหญ่
ใส่ในอ่ะ
ค่อยๆเล่นไปงั้นแหละค่อยๆเล่นไปงั้นแหละ
สายในร้อยมั้ง กลัวจะเป็นรถถังนะดิพี่ตรงเนี้ย
ไม่ใช่หรอก
มันง้างไม่ขึ้นน่ะ
ก็มึงให้ไม่ให้เขาเล่นล่ะ
เอา
เอาดิ
ไม่ต้องไปผิดมาก ไอ้บาเน่แม่งชอบล็อกกึกไอ้นี่แล้วไม่ได้เคยเปลี่ยนอะไรเลยด้วย ตัวน้ำแล้ว
นู้นวิ่งออกไปนู่นแล้ว
ใหญ่เอาเรื่อง
เออ
ป้าเลยวะ
เฮ้ยคล่องใจ
แม่งมันง้างไม่ขึ้นมันอื้ออยู่อย่างเงี้ย
เนี่ยก็อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เรื่องน้ำอย่างเดียวเลย
มันจมอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ไปไหน
นู่นสายอยู่นอกนู่น
นี่ใส่อยู่นี่นี่นี่ใส่
นี่
จู
นี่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 
ไงนู่น
ขึ้นแล้ว
เนี่ย
นี่ใส่อยู่นี่เอง
ขึ้นแล้ว
ลอยขึ้นแล้ว
แปดสิบโล
มีปืนป่ะ
เอาปืนมาไปท้ายรถพี่
มี เฮ้ยหยิบปืนให้หน่อยเร็ว
เนี่ยปืนหมีอยู่เนี่ย
ไหน
นะ
เนี่ยพี่เก่งเอาปืนให้หน่อย
เดี๋ยวไปทางนู้น
ท้ายรถตู้
เอ้ามึงวิ่งไปทางไหนวะเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวห่าง
ว่าใหญ่ ว่าใหญ่ตัวข้างตัวเปล่า
โดนห่างไงพี่
อืม
สายอยู่เนาะ
เกี่ยวห่าง
อ่ะเลย
เออ
วาง
เออถือไว้ ไอ้ว่าไอ้เหี้ย
กลัวจะเป็นรถถังก็ดิทรงเนี้ย
นี
รถ่ถังเหี้ยไอ้ว่าไอ้
ใช่ไหม ฝ่ายทำไมมันง้างไม่ขึ้นเหรอ
มึงไม่มีแรงอะดิ
อือ
เบรกหวานเหมือนหน้าตาเลย
ไหนดูหน้านี่ดูหน้านี่ นี่
โดนกลางตัวมั้งกูว่า
ไม่โดนห้าโดนห้า ตายจังเลย
โอ้ตื้ออยู่นั่นน่ะยัดแค่ไม่ยอมขึ้นนาที
มันอื้ออยู่ที่เดิมอ่ะ
มันไม่ได้ที่เดิมมันต้นน้ำ เอา
เรียบร้อย
ไม่โดนนะโดนนะ
โดนดิ
โอ้ยเหี้ยเลยหน้าสายปื้มแม่มเลย
เฮ้ยไม่โดนพี่ไม่โดน
เฮ้ยตะขอดิ
ไม่โดนไม่โดน
แก้วเลยแก้วเลย โอ้โห
โอ้ยปื้มโอ้โหช็อตปื้ม
โอ้ยิงปลาเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไร
มันมืด
ก็ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่กูไม่ได้มา
ติดอะไรวะโอ้ติดหลัง
กูบอกแล้วที่กลางตัวกูบอกเลยอะ
ใช่จังเลย
สองตัวแล้วปื้มไปเล่นซ้ายติดสองตัวแล้ว
ยกไหวปะเนี่ยยกไหวปะเนี่ย ยกให้คนดูเขาดูทิ้งนี่ป่ะ
ปลดเบ็ด
ยกไหวปะเนี่ย
ฮะ
ยกไหวปะเนี่ยไป
อย่ายกเลยเฮียเงี้ยงตามไป งามไส้อีก
ไอ้ไอ้โชดไอ้นี่นี่เดี๋ยวเทียบกับตัวมันนี่
อ่ะเปิ้ลมันเบ็ดนี่เดี๋ยวกูยกมาให้
ป่าอะไรกูบ่ะ
ไม่
ฮะ
ผมผมเห็นแล้วว่าไม่โดน
ไอ้เหี้ย
<laughs> ผมก็เลยบอกไม่โดน นี่นี่ลูกยาง
ไอ้เหี้ย ตาไม่ค่อยดีแล้วกูเนี่ย
พี่ยิงไปทางซ้ายไปหน่อยเมื่อกี้
ยกยกยกปลาแทนน้องมันนี่
เอออย่างนี้เลยทีคาราบาวนะสองตัวนะปื้ม
เออน่ะไม่ต้องกลัว
เพื่อนเพื่อนเจโดนแล้วเพื่อนเจ เออ มึงโม้อ่ะมึงโม้อ่ะ มึงขี้โม้อ่ะ
ของกล้วยกล้วยเหรอ
อ๋อดูสีหน้าดูสีหน้าโหเป็นไง ยิ้มดิเพื่อนเพื่อน นี
เฮ้ยยี่สกนี่ว่า
่
ใช่ป่ะอาจารย์
ยี่สก
จานบังกล้องอ่ะ
เอ้าโธ่แล้วเบ็ดกันเราก็หนีเบ็ดด้วยเบ็ดไม่วางเลยอ่ะ
<laughs>
ปะปลาต่างชาติเว้ย
ทำไมมันแวบๆจังวะ
หวานนะดิ
เพราะว่า
ถวายเด็กๆถวายเด็กๆ
สวายแก่แก่
ระหว่างแก่ๆไง เฮ้ยมึงเอาขึ้นไปไว้ที่หูเฮีย
ถวายเด็กๆ
โหมึงเปรียวนี่หว่า
สะบัดน้ำใส่
เออ
ถีบหน้าเฮียเปียกนะนี่
นี
่
ปืนไหมปืนไหมปืนไหมเพื่อนปืนไหม เฮ้ยมันต้องให้ครบทุกคนที่พี่
ติดแล้วติดเชือก
เดี๋ยวใจเย็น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 
ติดเชือก
ใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวให้มันขึ้นเอง
เจ๊ปล่อยเลยมันพันเชือกอันนี้อยู่
จาน สวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยติดติดสายไปติดสาย
ติดสายไม่เร็วเดี๋ยว ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมันปล่อยมัน
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ไอ้เหี้ยเกี่ยวเข้าร่องสายนี่
เออ
เกี่ยวเข้าร่องสายพอดีเลย
ไอ้
อ๋อไม่เกี่ยวสองตัวสองตัว
ฉีกดูเลยหมุนมาฉีกยาว
ล่างตัวบนตัว
ข้างล่างตัว
นี่
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
โอ้ดูดิ มันออก
นี่
เลือดเลยจานดูดิ มันจัดอ่ะ
จานพูดสาบานได้เลยไม่ได้กระตุกเลย
นี่นี่
กำลังหมุนเก็บ
เออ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 เอาออกเอาออกเอาออกแล้วยกยก
ยกทำไม
ยกโอ้โหคนดูเขาอยากดูปลาใหญ่ กิโลตอนกิโล ประมาณ
ห้า
สี่ห้าโล
สี่ห้าห้าได้อยู่
ห้าได้ไหม
ได้ห้าประมาณห้า
ห้าหกเนี่ยมันอ้วน มันก็ไม่ดูอ้วนแล้วแต่เมื่อกี้จานสับ
โชว์ปลาดิ
มันมันไหลออก
ใหญ่ๆดิโอ้โห
โดนของของสายเฉยๆปล่อยลงไป
เฮ้ยนี่มันมาที่หลังมันได้แล้วว่ะ
ก็คนมันเทพอะครับนอน
นี่คุยหวายเลยอ่ะ ไปไปไป ได้ปลาแค่กลับบ้านดีกว่าวะ
ใครอะ
อะไรอ่ะ
อือหือ เหม็นข้าว
นี่คุยหวายเลยอ่ะมาที่หลังมันได้ปลาแม่งคุยว่ะ
กาวมี
ใส่โหดใส่โหด
ย้อนแล้ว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  ไหนอยู่ไหน เอาลูกน้ำแล้วขึ้นแล้วสกาว
นี่นี่ขึ้นนี้แล้วขึ้นนี้แล้ว
ไม่ต้องเลยนะมึง ไม่ต้องไปต่อนู้นนะ
เอามันมีตออยู่ไง
สกาว
กาวที่ไหน
นู่น
ตะกร้าตะกร้า ตะกร้าของเขาด้วย
โอ้ขึ้นนี่นี่หว่า
เบา ไปนู่นอยู่แล้วปลา
โอ้สับแรงๆเลย
เดินเลยพี่เดินไป เดินไปเดินไป
ใหญ่แน่อันเนี้ยนะ
ไม่เท่าไหร่หรอก แปดเก้าได้อยู่
อะไร นี่ สด มันรวมเลย ขึ้นแล้ว
ไอ้แล้วเจ้าตัวก็ไม่เดินตามเลยเนี่ย
ไม่เดินแล้ว
อืมทำไม
ขี้เกียจเดินแล้วเมื่อย ดู ให้กำลังใจแบบอยู่ไกลๆดีแล้ว
เจ็ดโล
ได้อยู่
ได้ไหมได้วะเจ็ดโล
ประมาณเจ็ดโล ไม่โตเท่าไหร่นะมันสั้น
พันก็อะไรนะ ไม่งัดเข้าสักที
ไม่เขาไม่งัด ก็
สุกไปแล้ว
เรียบร้อย
โดนแล้ว
อยู่แล้ว
น่าจุกเลย
สุกได้แล้วแต่เบ็ดติดอยู่
อืมแบตติด ดึงขึ้นไม่ได้
เนี่ยขึ้นแล้ว
เจ็ดโลแล้วไม่ถึง
ได้ได้ได้ประมาณเจ็ด
ได้ไหม โอ้โหกล้องไม่โฟกัสเลย
เดินไปสักนิดสักหน่อยก็ยังดีไม่เดินเลย
อยู่กับพี่อ้ำนี่เหรอ
บรรยากาศค่ำคืน
น้ำอยู่นะ
ประตูน้ำผักไห่นะครับ
โดนทีที่สี่อ่ะ
อยู่ป่ะอยู่ป่ะ หนูน้องเพิ่งมาโดนละ
รู้ว่ารู้เข้าแล้วพี่
ถึงไหนโอ้โหเข้าริม
กูถอดกองไว้นั่นแหละ
เอาอะเบาเบาพี่อ้ำเบา ไหวไปไหนอะ
นู่นเลยนะลูกน้ำมึง
ขึ้นมานะ
เห็นแล้วน่ะลอยขึ้นแล้ว ปั๊มเลยลอยแล้วครับปลาลอยแล้ว
แพ้หลิงแล้วนะแพ้หลิงแล้ว
เข้ามาพักอีกนานเลย ยุ่งเลยนะเข้ามาพักลอยแล้วลอยแล้วเอาไม่ลอยไปเลย
พี่ลูกร้อยแล้วพี่
ดึงสุดตัวเลยเป็นแค่
มันคือหมาปะ หมาเท่วะ
เห็นตัวพี่โบ เห็นตัวป่ะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อ่ะเข้าหน่อยดิ
เดี๋ยวจะกลับมาตาย
เรียบร้อย ปล่อยเลย
โอ้โหเหี้ยจะฆ่า
โอ้โหจะขาดอยู่แล้ว นิดเดียวเองนะ
ขอกิน
อันนี้ขาดแน่
อืม
ใช้เป้งเลย
ล้าแล้วด้วยเบ็ด
หกเก้าเจ็ด
ปลาน้องสองตัวแล้ว หมานว่ะไอ้ที่เรามาตั้งนานนะโทษนะ
ปล่อยไปสามตัว
แล้วว่าต้องโดนป่าเพราะมันยกขึ้นมาครึ่งวง
มันอื้อเลยอะ
ใช่
ถ้ามันโดนตอมันต้องโดนตั้งแต่ยกเลยใช่ใช่
ไหนสอนสอนเขาผูกเบ็ดดิสอนผูกไงวะ
ผูกไงเข้าเข้ารูปกติไง
สอนเขาดิ
เข้ารูเบ็ด อันนี้ก็วัดเทียบ
เออ เทียบไงอ่ะ
เทียบกับตัวล่างไงมันก็จะเป๊ะเป๊ะ
อ่าฮะ อ่า
จับแล้วก็วน แล้วแต่คนว่าจะเอากี่รอบอย่างผมผมเอาแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ถึงแปดปุ๊บ จับตัวเบ็ดหยิบปลายสายที่ร้อยมา เสียบจากด้านหลังเข้าด้านหน้า ดึงให้ตึง นี่แค่นี้ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ผูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามที่เราต้องการแค่นั้นเอง
อ่า อ๋อจะเอากี่ตัวกี่ตัว
ใช่
อ่าวันนี้ผูกเบ็ดกระชากนะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกตัวอ่ะ
อืม
อืม นี่กี่ตัวละ
สองสี่ห้าพี่เอาหกตัวฮะ
ห้าตัว โอเค เดี๋ยวไปดูน้องตีปลาต่อ
ร้อยร้อย
นี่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  ใจเย็นโทษใจเย็น
ไม่อีกว่ะ ไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวถ้ามึง
หนีไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวอยู่แล้วอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยไม่ติดอืมเกี่ยวหัวเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเบ็ด
เฮ้ยระวังเบ็ดติดข่ายเลย
ทิ้งเบ็ดกูเลย ทิ้งเบ็ดกูเลย
<laughs> ไอโชดอุ้มปลาโชว์ดิ
อืม ดูฟ้าครับดูฟ้า
อุ้มอุ้มอุ้มดิไซเนี่ยอุ้มดิอุ้มดิ
ไม่อุ้มอ่ะปลาดิ้นอย่างนี้ไม่อุ้มหรอก
ยกนี่ยกยกนี่ อืมกี่ตัวนะนี่สอง ฉายดิฉาย อือหื
สี่ตัวแล้ว
อ นี่สองหกตัว
ตายเกลือน
หลุดไม่นับนะ
หลุดไปนะ
ไปลุยต่อ
พี่อ้ำ ทำไมพี่ได้แต่ตัวอ้วนวะ อ้วนไงตัวแรกไม่อ้วน เออมีตัวแรกไม่อ้วนที่เหลือ
น้องโดนอีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวพี่แกก็ได้เดี๋ยวผม
พิษฉายอ่ะ
ครับครับ นี่มานี่แล้วพี่
ใจเย็น มันดิ้นแปลกๆไงไม่รู้อะพี่เหมือนมันติดอะไรไม่รู้อะ ขอบครับติดหัว โหเลือดสาดเลย
โอ้
ผมได้สายพี่แล้วพี่ไผ่ เข้าปาก
ไม่ใช่เล็กเลยอะ
เอาอันนั้นก่อนเบ็ด
เข้าขังเหรอ โอ้เข้าตา
เข้าตา
เข้าตา
เพราะว่าเข้าตากรรมการเนี้ย
ใช่ไหม
เบ็ดล้าเลยอ่ะพี่
เอาเอา
ผมครับ
ไอ้โชดเอาคันออก
โดนตัวท้ายที่ผมบอกเลยว่าผมเบ็ดลาอยู่แล้วด้วย
อุ้มปลาอุ้มปลา
แป๊บนึง
อุ้มปลาโชว์อุ้ยเข้าเบ็ด
แต่ของผมเล็กกว่าพี่ว่ะ
ฮะ
ของผมเล็กกว่า
เล็กกว่าหรือไซส์เดียวกัน
เล็กกว่าเล็กกว่า
ไกลๆหน่อยดิ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน สุดยอด โอเคไปลุยต่อเดี๋ยว อีกสักครู่ว่าจะกลับละนี่ก็ดึกมากแล้วตีหนึ่งกว่าแล้วมั้งนะ โอเคเดี๋ยวไป ลุ้นกันต่อครับแล้วมันก็กลับบ้านนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม